ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
ข่าวช่องสตางค์มีเดียแจกเงิน หนึ่งหมื่น ผู้สูงอายุเดือนธันวาคมได้ทุกคนไหมมีคุณผู้ชมถามมาที่เป็นผู้สูงอายุนะครับจะบอกว่าไม่ได้ทุกคนครับคนที่จะเป็นผู้สูงอายุแล้วได้รับเงินนี้นะครับคุณจะต้องมีสิทธิ์บัตรคนจนหรือสิทธิผู้พิการนะครับและยังไม่เคยได้รับเงิน หนึ่งหมื่น มาก่อนเนื่องจากโอนไม่สำเร็จ ถึงจะมีโอกาสได้รับเงินในเดือนธันวาคมนี้เรียกง่ายๆว่าในเดือนธันวาคมนี้คนที่จะได้คือต้องเป็นผู้สูงอายุรอบเก็บตกกลุ่มคนพิการหรือว่ากลุ่มบัตรคนจนนั่นเองซึ่งผู้พิการนี้นะครับรอบที่ผ่านมาโอนไม่สำเร็จอาจจะเป็นเนื่องจากบัตรผู้พิการไม่พร้อมอย่างเช่นบัตรเก่าหมดอายุแล้วไม่ไปต่อนะครับหรือว่าเป็นคนพิการแต่ว่าไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการให้คุณไปแก้ไขทั้งกลุ่มบัตรเก่าหรือบัตรใหม่ให้สำเร็จนะครับภายในวันที่สามธันวาคมคุณจะได้รับเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ในวันที่สิบเก้าธันวาคม หนึ่งหมื่น บาทส่วนผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโอนเงินไม่สำเร็จในงวดที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเรื่องการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้ไปแก้ไขให้เสร็จภายในวันที่สิบหกธันวาคมและคุณจะได้รับเงินในวันที่สิบเก้าธันวาคมเข้าบัญชีพร้อมเพย์นี่คือกลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามเงื่อนไขนี้นะครับตอบเคลียร์ชัดนะครับส่วนในเดือนหน้ามกราคมนั้นจะเป็นการแจกเงินของผู้สูงอายุในเฟสที่สองคือกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีบัตรผู้พิการแต่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับและมีรายได้ตามเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดไว้ตั้งแต่แรกกลุ่มนี้จะได้รับในเดือนมกราคมหกแปดซึ่งอยู่ในเฟสสองครับตอบเคลียร์ชัดนะฮะหากใครมีคำถามอะไรนอกจากนี้คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ